ครับก็สวัสดีครับผมน้าน็อต chanel ครับผมก็วันนี้ครับไม่ได้ออกหาปลาครับหยุดหาปลาหนึ่งวันครับก็เลยมานั่งตัดคลิปครับ เอาไปลงให้พี่ๆนะได้รับชมกันครับผมเป็นคลิป ล้อมปลาแปบครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ปั๊บ นะฮะวันนี้น้าน็อตก็พามาลอยปลาอะไรนะน้าน็อต
ปลาแปบครับ
ปลาแปลก
แปบแปบอะไรอ่ะ โอ้ตรงนี้ซิวใหญ่ครับ นี่ครับ ปลาปีกไก่ เป็นปลาแปบใหญ่ครับ สายเบ่งๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ปลดเช้านะครับ ดึกแล้วครับวันนี้ไม่ปลดนะครับ เพราะวันนี้มาทอดแหปลาสร้อยเลยครับ เห็นไหมพี่ต้น
เห็นครับผม มาฮะ ก็นะครับสำหรับปลาแปบนะครับก็เคยลอยกันนะน็อตนะฮะ วันนั้นสองคนนะกำมังใบเดียวยกกันจะไม่ขึ้นนะฮะ
นี่ไซส์ใหญ่ครับปลาแปบตัวใหญ่ครับ นี่ครับโอ้โหตัว แน่นอนตัว อยู่แหสามเซนครึ่งนะครับ ดูตัวครับ
ก็ลงทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ
ทอดแหครับที่ช้าไม่ใช่อะไรครับ
นะครับไปตามทอดปลาสร้อยอยู่นะ
ตามปลาสร้อยครับ ก็ปลาสร้อยก็น่าจะสักสามไม่ต่ำกว่าสามสิบนั่นแล้วต้นวันนี้
ได้จะได้ฮะสามสิบโล
โดยเฉพาะปลาช่อนครับ ต้มลำนี่
นะฮะ
ตรงนี้เยอะหน่อยครับนี่
โอ้โห
ไซส์ใหญ่ๆครับนี่ เอาเรื่องแล้วครับวันนี้ วันนี้เป็นปลาแปบไซส์ใหญ่หน่อยครับเนี่ย
ก็ทีแรกมานะครับตอนเข้าหมายก็น้าน็อตบอกไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะ
ปวดแขนครับไม่ใช่ให้ยกนะครับ ขาผิดข้างครับ โอ้ เรื่องเยอะ ไว้นานจะไข่ดำเลย โอ้โห ตรงนี้ยิ่งเยอะครับนี่ครับ ปลาแปดเป็นโลครับดีไม่ค่อยมีสังกะวาครับดูครับโอ้โห เอาเรื่องแล้วครับพรุ่งนี้ไม่ว่างเลยครับ
ชัดครับ
พรุ่งนี้ไม่ว่างเลยครับตั้งแต่เช้าครับ กลับมาเมื่อไหร่ก็ ปลดมานั้นนะครับบอกเลยครับดูครับโอ้โห
แน่นๆนะฮะน้าน็อตบอกแน่นๆนะ
ช่วงนี้แน่นครับเดี๋ยว ก็พรุ่งนี้เช้าต้องเข้าชัยนาทครับ เอ้ย แต่ว่าปลาแปบหน้าปลดครับตัวครับใหญ่ครับเนี่ยครับ ตัวใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ก็ช่วงนี้ ก็เป็นการหาปลาเก็ตนะครับ โอ้โหครับ เอาเรื่องเอาแล้วมั้ง
ดูแล้วคนปลดน่าจะมีถึงสามครับ
<laughs> โอ้โหแล้วต้นเอ้ย มันจะยุ่งกันกะละมังกะละป๋องกะละแป๋ง เอ้ย เพราะตอนนี้ก็คงไม่ได้ครับ อือหือ
นี่ฮะ
กลัวไม่ค่อยมีตัว แต่เห็นแล้วว่าตัวใหญ่
ให้ให้ชมมุมสูงฮะ
แบบใหญ่ครับมันน่าปลดครับตัวโอ้โห อลังการครับ
เอาแปดโลเท่าไหร่ครับน้าน็อต
ก็ช่วงนี้ก็สี่สิบนะครับ แต่พรุ่งนี้คงไม่น่าจะถึงแล้วครับ ขายเอาหมดดีกว่าครับ
นะครับปลาแปบนะทำอะไรก็อร่อยครับน้าน็อต
ก็ ถ้าตัดหัวแดดเดียวอร่อยครับแล้วก็ทำไปเห็ดครับ
คนกรุงเทพจะเรียกว่า
ทอดมันปลาครับ บ้านผมเรียกปลาเห็ด นี่ครับ ทิ้งไว้นานครับ คราบดำๆมันจับเลยครับมัวไปไล่ทอดปลาสร้อยครับ โอ้ย เอาเอาเรื่อง นึกว่าจะไม่เท่าไหร่ครับ ก็เท่าไหร่ครับ ผลปลดอะเท่าไหร่ครับ ก็โลห้าบาทครับโอ้โหแต่ก็ปลดหน้าปลดครับอย่างเงี้ยครับโลห้าบาทนะครับ เพราะว่าตัวนี่ แต่ก็จ้างมั่วไม่ได้ครับสาเหตุไม่อยากจ้างครับเพราะว่าขายผมขาดไปเยอะครับ จ้างคนปลดนี่นะครับขายขาดนะครับ ก็มี บางคนปลดไม่เป็นนี่ครับ ขายยุ่งนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวจะทำใส่เกลือครับไปให้ป้าครับ อยู่ลพบุรีครับ เนี่ยครับ ปลาแปบ ว่าป้าไม่ค่อยสบาย อยากกินปลาแปบมานานแล้วไม่ไม่ได้ลอยครับเพิ่งมาลอยกันนะต้นนะตั้งแต่จับกระมังไข่วันนั้นก็ไม่เคยได้ลอยอีกเลยครับ เจอไปกี่โลแล้วต้น
หกสิบโลนะวันนั้น
ก็ไม่เคยได้จับกระมังไข่ครับไม่กล้าครับกลัวเลยครับ มาเจอวันนี้เอาเรื่องอีกแล้วครับ เหมือนไม่ค่อยมีตัวนะครับทีแรกครับ
วันนั้นโดนไปหกสิบโลนะครับก็ อยากบอกนะน็อตว่า ปลามันน้อยเกินไปหรือเปล่า
วันนี้นี่ก็ดูแล้วก็ไม่ธรรมดาครับ
นะฮะ
เนี่ยนึกว่าไม่มีตัวครับบอกแล้วต้น ผมนั้นไซส์ใหญ่นะครับวันนี้ใหญ่ทั้งผืนครับเนี่ยครับ
โอ้โหไซส์
เออ ปลาแปบมันหาได้ครับแต่ว่าไอ้คนปลดเนี่ยหาไม่ได้ครับ เพราะถ้าปลดไม่เป็นข่ายเราก็พังครับ
นี่ก็ได้ประมาณครึ่งผืน นะครับมาครึ่งผืนนะเหลือครึ่งผืนนะก็น่าจะมูล <laughs> มูลเหมือนเดิมฮะบอกให้เลย
ก็กะว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เนี่ยก็ยังไม่เข้านะครับถ้าเข้าเนี่ยเอาเรื่องครับบอกให้เลยครับ
อ่าบอกให้เลยนะครับว่าอ่าแทบแทบจะทุกตาเลยนะ
กำมังนี่ แทบไม่พอใส่ครับถ้าเข้า เอ้ย แต่ว่าตัวมันน่าปลดครับ นี่ครับแบบใหญ่ครับ <laughs> เอาเรื่องอีกแล้ววันนี้ ลงเล่นๆแล้วทอดแหครับกะว่าไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> เอาเอาเอา ออกหมายวันแรก เออ ฝั่งนี้ไม่น่าจะเยอะนะ
น้าน็อตบอกว่าไม่น่าจะเยอะมั้ง
เพราะว่ามันจะอยู่แถบนี้ครับป่าแต่ก็ไม่รู้อีกครับก็คงมีนะครับ
นะครับก็ใช้คำว่าล้อม
ดีครับ
ล้อมแบบอะไรนะ อ่า กันวิ่ง
ก็ดีที่ชวนทอดปลาสร้อยอยู่และชวนแล้วต้นกลับครับ
อ่าตรงนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ คนปลดไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยไหว โอ้ ยุ่งวุ่นวายกันนะ ก็สามสิบไม่ต่ำกว่านี้ครับบอกเลยครับเฉพาะปลากระมังนี้นะครับ ต้องมีสามสี่สิบครับ โอ้โหฝั่งนี้ก็ว่ามาเยอะนะต้นนะ เอาเรื่องแหละ โอ้
โอ้โหเอาเรื่อง
อะไรครับเนี่ย มองไปว่าไม่มีตัวนะเนี่ย
ก็น้าน็อตบอกว่าพรุ่งนี้จะหยุดนะฮะพรุ่งนี้หยุดออกหาปลานะครับ แล้วก็ สักวันสองวันครับนะฮะพรุ่งนี้ผมเองก็ไม่ว่างฮะ นะครับ ก็ต้องมีเอ่อ ขายของนะครับ ก็ไม่ว่างฮะ
ปวดหลังครับที่หยุดนี่ปวดหลังครับดู
นัด <laughs> สาวไปเจ๊ยปากไปครับตอนนี้
จะดีใจหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ เออถึงนี้เบาหน่อยครับโอ้เบาไหมเนี่ย เบามั้งแล้วต้น
นะฮะน้องน็อตบอกเบาครับมันก็ยังเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็ยังดีก็รู้หน่อยน้อยก็รู้หน่อยครับแต่ดีตรงที่ว่าไม่มีปลาสังกวาดเลยครับ แปบใหญ่ล้วนๆครับ ไม่หนาโตแต่ก็โตเน้นๆทั้งนั้น
ก็เหลืออีกประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับ
บอกเลยว่า เนี่ยตรงนี้ว่าไม่มีก็ไม่มีครับเนี่ยครับ ไม่รู้มันไปหลบตรงไหนครับมันออกมาได้ยังไงครับ ตอนนี้ไซส์ใหญ่ครับปลาแปบ ไซส์นี้น่าปลดครับ
ไม่ต้องกลัวครับพรุ่งนี้นะนอนทั้งวันอยู่แล้วครับ
แต่ไม่ใช่ผมนะครับน่าปลด
<laughs>
พรุ่งนี้น่าจะถึงเย็นครับเพราะว่า รอบที่แล้วครับห้าหกสิบโลปลดกันหกชั่วโมงครับ พรุ่งนี้จะไปชัยนาทเช้าด้วยครับ มาปลดตอนไหนยังไม่รู้แต่ก็ปลาไม่เสียนะครับเพราะแช่ถึงน้ำแข็งครับ
เนี่ยครับน้าน็อต
เนี่ยน้ำแข็งประมาณต้องมีสองสามลูกครับถ้าผมแช่นะ ไหนจะมาสร้อยครับคนขายน้ำแข็งก็รวยครับรวยเป็นคนๆไปครับ ก็เดี๋ยวเช้ามีกุ้งนะครับดักกุ้งไว้ครับ หากินหลายอย่างครับ แต่ไม่ได้ดีสักอย่างครับ อืมโอ้โห ต้น ไม่ใช่เล่นๆนะมันเรื่อยๆแต่มันพูนกระมังกันนะมันเล่นเลยนะเนี่ยตัวมันใหญ่อะ
ไม่ต้องร้องครับน้าน็อตบอกให้เลยครับไม่ต้องร้อง
นี่ครับปลาแปบจุ่มหัวครับฝั่งนี้น้อยนะครับเพราะใช้ลิง
นะครับก็เหลืออีกประมาณสัก ยี่สิบเมตรนะครับถึงถึงแล้ว บอกเลยว่าน้าน็อตร้องจากครับ นะครับห่างๆนี่ก็เบาแล้วนะครับ
ใช้ลิงฝั่งนี้เบาหน่อยครับ ก็ยังชั่วครับ
ถ้าสับฟันปลาเหมือนแต่ก่อนต้องใส่จะเรียบร้อย
ดีใจไม่ดีใจดีไม่รู้เลยครับดูครับ
พี่ๆนะนะท่านใดนะครับที่บอกว่าน้าน็อตลอยปลาแปบให้ดูหน่อยนะครับก็
ครับครับครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ยครับ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เนี่ยครับมาช่วยปลดเลยครับที่บอกว่าลอยเอาไปให้ดูหน่อยครับ
<laughs>
ผมบอกเลยครับ อืม
ก็มีเรื่อยๆนะครับ มีเรื่อยๆ
โอ้ปลาปีไก่ครับ ถ้าเป็นปีไก่หมดนี่ก็คงจะดีครับ
โลเท่าไหร่ครับ
ปีไก่ก็โลร้อยครับ
อือ ไม่หาครับ หาปลาโลเท่าไหร่ครับสี่สิบ
สี่สิบครับเพอเพอสามสิบครับพวกนี้ครับเพราะว่า เอาไปก่อนครับ
นะครับนี่ฮะ ก็ถึงฝั่งแล้ว
นี่ครับดีใจครับ อ๋อปีกไก่มีตัวครับนี่ครับ ของอร่อย
นี่ฮะ
โอเคเดี๋ยว
ก็บอกเลยนะครับว่า วันนี้นะครับก็ถือว่าเกือบครบเครื่องนะฮะ
ครบเครื่องครับ เดี๋ยวเช้ามีเลาะกุ้งอีกครับ
ก็ นะครับ กุ้งก็ต้องเป็นตอนเช้านะครับถาม
กุ้งเมื่อเช้า เมื่อวานดัก เมื่อวานดักไป สิบลูกครับได้ไปเฉพาะกุ้งสองโลครึ่งแล้วก็ปลาซิวประมาณโลครึ่งครับ
อืม
วันนี้ดักสิบห้าลูกครับ ก็เดี๋ยวเช้ามาลุ้นกันครับว่าได้เท่าไหร่ครับก็สำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ